สวัสดีค่ะ วิถีกะเทยแก่ค่ะ EP ที่ 81 แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาฉลองกันนิดนึงนะคะ แต่เนื่องจากสถานการณ์นะคะ ก็ไม่สามารถ จะแบบไปกิน ตามร้านได้อย่างที่เราเคยทำกันมาเนาะทุกๆการฉลองทุกๆ10 EP ทุก 10 EP มันจะมีการฉลองให้นะคะ วันนี้ก็เลยต้องมาแบบว่า delivery นิดนึง แต่ก็ขอเป็นธีมเก๋ๆแล้วกันนะคะเนื่องจากเป็นคนชอบกินสเต็กมากนะคะ วันนี้ก็เลย EP เนี้ยเราก็เลยสั่งสเต็กจาก 4 ร้าน มาลอง test ดูแล้วกันว่ามันจะขนาดไหนนะคะ เริ่มจากร้านแรกเลยนะคะ อันนี้ Eat Am R ค่ะ สเต็กจะสั่งมันเหมือนกันนะคะ สเต็กที่ชอบกินมากที่สุดเวลาไปก็คือ Boston Pork Barbecue นะคะ เริ่มจากร้านแรกก่อนเลยนะคะ มี Eat Am R มาเป็นถุงอย่างนี้เลยนะ 1 เซตนะคะ 139 บาท ความจริงไม่แพงนะ ได้อยู่นะคะ ก็มาพร้อมกับขนมปัง มี ผักสลัดนะคะ พร้อมน้ำสลัด ซีอิ๊ว แล้วก็หอมทอด อันนี้เครื่องเคียงเลือกได้นะคะ ของ Eat Am R มันจะเลือกเครื่องเคียงได้เป็นหอมทอด เป็นเฟรนช์ฟรายอะไรเงี้ย เลือกได้ฟรีนะคะ แต่ถ้าจะเลือกเป็นมันอบหรือว่าส้มตำเนี่ยค่ะ ก็เพิ่มตังค์อีก 15 บาทนะคะ แต่วันนี้เลือกหอมทอด แล้วก็สุดท้ายตัวสเต็กนะคะ มาเป็นกล่องใหญ่มาก ขออนุญาตนะมัน เลอะเทอะไปนิดนึง นี่ ได้2ชิ้นเลยนะ 139 บาทนะคะ สดมากนะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมนิดนึงนะคะ เริ่มทีละอย่างนะคะ เริ่มจากสลัดก่อน ชอบซอสสลัดอ่ะ อร่อยดีนะคะ ต่อมาขนมปังนะคะ ขนมปังมีความหอมเนยนะคะ แต่ไม่ถึงกับนุ่มมาก ติดเหนียวเหนียวนิดๆด้วย ไม่รู้เพราะว่ามันเป็นการส่งหรือเปล่านะ แต่ถ้าโดยส่วนตัวไม่ได้ชอบนะคะ ต่อมาหอมทอดนะคะ เนี่ย อันนี้เห็นเลยว่ามันนุ่มนะเนี่ย มันไม่ได้มีความกรอบเลย ก็คือแป้งมันนุ่มไปแล้วนะคะ อาจจะเพราะว่าเป็นการขนส่งแล้วมันไม่กรอบ แป้งค่อนข้างหนานะคะ แต่ถ้าจะพิจารณาจาก สเต็กอย่างเดียวขออนุญาตทานสเต็กนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่ซอสอะไรนะ กินเปล่าๆไม่ได้จิ้มซอสอะไรนะ ซอสก็คือซอสที่เขาให้มานะคะ ออกไปทางหวานเค็มมากกว่า ไม่ค่อยมีรสเผ็ดเท่าไหร่นะคะ ลักษณะชิ้นหมูมันไม่ได้มีความมันค่อนข้างไปทางเนื้อ ค่ะ แต่ปิ้งสุกกำลังดี และที่สำคัญมาในปริมาณที่เราโอเคมาก มาจ้า ต่อไปร้านที่2นะจ๊ะ ก็อันนี้เป็นของเจฟเฟอร์นะจ๊ะ บอสตันเหมือนกันนะจ๊ะ Boston Pork Barbecue อันเมื่อกี้คือมาอลังการมากเลยใช่ปะ4กล่องนะคะ EMR นะคะ แต่ เจฟเฟอร์มา กล่องเดียวนะจ๊ะ มากล่องเดียวถ้วนๆนะคะ 179 บาท มาพร้อมมันบดนะคะ เลือกไม่ได้นะคะ มันเซตมาอย่างนี้เลยนะคะ เป็น Boston Pork พร้อมมันบด แชแนวนี่ อันนี้มันบดนะคะ มาพร้อมกับน้ำเกรวี่อย่างนี้ จับคู่กันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น Boston Pork นะคะ มาพร้อมกับผักสลัดที่ไม่มีน้ำสลัดด้วย เป็นผักต้มนะคะ แล้วก็อันนี้ Boston Pork มาชิ้นเดียวนะคะ แล้วก็ปริมาณความใหญ่ก็คือ ถ้าเทียบชิ้นก็คือใหญ่กว่าของ Eat MR หน่อย แต่ Eat MR ได้2ชิ้นนะคะ 139 บาท อันนี้ได้ชิ้นเดียว ถ้าความหนาก็ประมาณกันแหละ ไม่ได้หนามากกว่ากันเท่าไหร่ 179 บาท ชิม ขออนุญาตชิมมันบดก่อนนะคะ อ่ะนี่นะ น้ำเกวีอร่อย เป็นแบบที่ ดิฉันชอบมาก ชอบน้ำเกวีรสแบบนี้มาก มันบดเนื้อเดียนดีค่ะ ผักต้มกระงองกระแงงนะคะ ดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่อ่ะ ก็คือมันไม่มีรสอะเนาะ มันก็คือผักต้ม ส่วน Boston Pork นะคะ มันมีการเอาซอสบาร์บีคิวอะ top ข้างบน ถ้าพูดถึงความเข้มข้น เข้มข้นกว่าของ EMR แต่หมูแห้งกว่า ค่ะ ก็ทานได้ค่ะ แต่ถ้าถามว่าถ้าเทียบตอนนี้เทียบ2อันนะ ระหว่าง EMR กับ Jeffer ชอบ EMR มากกว่า อาจ้า เจ้าที่3จ้ะ ต้องขออภัยนะ ความจริงจะสั่งเจ้าที่4 แต่เผอิญว่าดูในแล้วมันไม่มีสเต็กหมูบอสตันก็เลยไม่ได้สั่งนะ มัน EP นี้ก็แค่3เจ้าแล้วกันเนาะ ค่ะ เจ้าที่3นะคะ Sizzler นะคะ ก็ มาพร้อมกับ ขนมปังในตำนานนะคะ ที่หลายๆคนชอบนักชอบหนานะคะ กับ Sizzler ขนมปังอร่อยนะคะ อันนี้ขนมปังนะคะ นี่เนียว ขนมปังในตำนานนะ แล้วก็อันนี้สเต็กนะคะ โอ้ชิ้นใหญ่มาก ค่ะ มาพร้อมกับ มันบด ไม่ใช่มันอบ นะคะ นี่ อันนี้มันอบนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นซอสของมันอบนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ ซอสด้วย อันนี้เพิ่มเติมมาให้นะคะ แล้วก็มีผักเครื่องเคียงอื่นๆ อยู่นี่ นะคะ 3เจ้านะคะ Sizzler แพงที่สุดเลยนะคะ299 บาท แต่ชิ้นนี้คือ ชิ้นใหญ่มาก ค่ะ ไปลุย ปกติเราทานเครื่องเคียงก่อนเนาะ เป็นคนชอบกินอันนี้มากเลยอะ ถ้าของ Sizzler นะ ความจริงของ Eat MR ก็ชอบนะคะ เด็ด อะไรดี อันดับแรกเลยก็คือ Sizzler ก็คือ Sizzler วันอังคารนะคะ ความนุ่มของหมู มันนุ่มมาก ซอสไม่เข้มข้นเท่าไหร่นะคะ ก็ ความจริงต้องน่าจะใส่ซอสเพิ่มเหมือนเขาให้มาก็น่าจะถูกแล้ว ผักนะคะต้องทานกับซอสเขานะคะ ทานผักไม่ได้มันจืด แต่ก็อร่อยดีนะคะ ก็ยังชอบความนุ่มของ Sizzler อยู่นะ ถือว่าเป็นหมูที่นุ่มนะคะ จบไปแล้วทั้ง3ร้านนะคะ มาให้คะแนนกันดีกว่านะคะ เอาเรื่องความคุ้มค่าของราคาก่อนนะคะ แน่นอนยกให้ Eat MR อยู่แล้วนะคะ139 บาทได้2ชิ้น คุ้มมากนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากนะคะ ต่อมานะคะ เครื่องเคียงนะคะ ยกให้เจฟเฟอร์นะคะ อีมันบดน้ำเกรวี่อันนั้นนะคือดีจริง มันเป็นน้ำเกรวี่ที่แบบชอบมาก ยังไงก็ยังชอบนะคะ น้ำเกรวี่ ตินิดเดียวตรงที่มันไม่สามารถเลือกเครื่องเคียงได้นะคะ มันบังคับมาอยู่ในเซต นะคะ สุดท้ายความอร่อยของตัวหมู Boston Pork นะคะ ก็ ความจริงอยากให้ Eat MR เหมือนกันนะชอบมากกว่า แต่พอเวลาไปกินจริงๆแล้วดูจากซอสนะคะทั้งความเข้มข้นแล้วก็ตัวเนื้อหมูความนุ่มของมันนะคะก็ให้ Sizzler ไปนะคะ โดยรวมก็ให้ Jeffers ที่ 7 คะแนนนะคะ คือโดยรวมแล้วจากราคา แล้วก็ที่ใส่มาทั้งหมดอ่ะ179 บาทเอ็ดว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ มันดูแบบ มันน่าจะราคาถูกกว่านี้นึงมันไม่ค่อยคุ้มค่ากับราคาเท่าไหร่นะคะ อ่ะต่อมา Sizzler นะคะ ก็บอกแล้วว่า Sizzler ก็ยังเป็น Sizzler วันยังค่ำนะคะ เอาไปที่ 8 คะแนนนะคะ มันคือความอร่อยมันมาเป็นอันดับหนึ่งอะเนาะ แต่มันก็ราคาที่เป็น Sizzler นะคะ 299 บาทกับหมูชิ้นใหญ่ ถามว่ามันคุ้มไหมมันก็เอ็ดว่ามันคุ้มแหละ แต่เรานึกถึงเวลานึกถึง Sizzler เรานึกถึงการนั่งกินที่ร้านมากกว่า การที่เดินต้องไปตักสลัดบาร์ตักซุปอะไรมานั่งกินดูเป็นเซตใหญ่ๆนะคะ มันดูคุ้มค่ามากกว่าการซื้อมาทานที่บ้านอ่ะ เวลาทานที่บ้านมันได้เซตมาแค่นั้น แล้วมันดูไม่คุ้มค่าไม่คุ้มราคาเลยนะคะ มันดูแบบ ก็299 บาทมันก็ <laughs> เสียเท่ากันทำไมฉันไม่ได้สลัดบาร์ฟรีไม่ได้ซุปฟรีเนาะนะคะอ่ะแล้วก็ส่วน Eat MR ก็เอาไปที่ 9 คะแนนนะคะ ก็ยังคงเป็น Eat MR เนาะอร่อยดีนะคะ แล้วก็คุ้มค่ากับราคาเนื้อหมู 2 ชิ้น 139 บาทเท่านั้นนะคะอ่ะอันนี้ก็ความเห็นส่วนตัวเนาะยังไงชอบร้านไหนก็ลองไปทานกันดูแล้วกันนะคะ ตอนนี้ก็ปลดล็อกแล้วก็สามารถไปนั่งทานที่ร้านได้นะคะ หรือยังสะดวกกับการ Delivery มาทานที่บ้านนะคะ ก็ตามสะดวกเลยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ เดี๋ยวเจอกันใน EP หน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย